สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
จากนั้นก็ไปเรียนรู้ถึง
เราอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ
การขยายฝูงโคนมที่มีประสิทธิภาพนะคะโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ฟาร์มโชคชัย
นอกจากนี้ยังได้สัมผัสกับการรีดนมโคอย่างใกล้ชิดค่ะ
มันจะมีที่ผลิตโคนมนะคะ
เราเปิดโอกาสนักท่องเที่ยวเข้าไปทดลองรีดนมแม่โคด้วยนะคะ และปิดท้ายกันที่โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมของฟาร์มโชคชัยไปเยี่ยมชมบ้านของลูกงิ้วกัน
ได้ไหมป๊าป๊า ได้ไหม
พร้อมกับลิ้มลองผลิตภัณฑ์สดใหม่
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ก่อนที่จะมีคาราวานแทรกเตอร์
มันจะมีกระต่ายมีม้ามี
พาทุกท่านเข้าไปเพลิดเพลินและสัมผัสบรรยากาศของฟาร์มโคนมขนาด
อะไรเยอะแยะเลยแต่หนูจำไม่ได้ โอเคไปดู
พาไป
ใหญ่นะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนเราต้องไปโซนที่มันจะ
สัมผัสกับทุ่งอาหารสัตว์ของฟาร์มโชคชัย ถ่ายภาพ
แม่ไปไหนแล้วเนี่ย
มี
สวยๆนะคะสัมผัสที่สวยที่สุดภายในฟาร์มเปิดฤดูกาล
จุดขายของใช่ไหม
ใช่
นั่น
นี้นะคะ
ครับ
อยู่นู่นอยู่นู่นไหมอยู่นู่น
และไปต่อโดนร่วมกิจกรรมที่โรงคาวบอยฟาร์ม
อ๋อไปพิพิธภัณฑ์แม่ไป museum ก่อนเลย
โอเคเราไปดู museum กัน
โชคชัย ร่วมหาประสบการณ์จากกิจกรรมคาวบอยนะคะเพลิดเพลินกับโชว์คาวบอย
ค่ะ ที่ใหญ่พอสมควรเลย
เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับนะคะโดยรวมระยะเวลาท่องเที่ยวฟาร์มทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นธีมคาวบอยนะคะ
รายละเอียดที่ท่องเที่ยวเรา
ใช่ไหม
นี้นะคะเป็น
ห้องน้ำยังเป็นคาวบอย
รายละเอียดของฟาร์มท่อง
ใช่ค่ะลูก
ตรงนั้นก็จะเป็นกระบองเพชรไม่รู้จริงหรือแท้นะเอ้ยจริงหรือปลอมนะคะ
เที่ยวฟาร์มโชคชัยนะคะแต่ท่านใดที่สนใจตอนนี้เราเปิดจำหน่ายบัตร ในรอบเวลา 13 นาฬิกาตรงนะคะ
ก็มีคนด้วยแต่เป็นคนปลอม
สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่
เอาไปดู museum กันก่อน
ห้องจำหน่าย
museum
เลยนะ มันจะมี museum ให้ดูด้วย ดีมากค่ะ ไปเลย
ระวังรถนะลูก
มันทำโอเคเลยนะ จะมีคนอยู่แต่ละจุดเป็นบอกว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็มีป้ายเขียนว่ารถอยู่จอดอะไรปะแล้วก็แบ่งแยกเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถ อะไรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นกระบองเพชรจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อนี่เป็นสวนกระบองเพชร
น่าจะจริงนะ
จริง จริงครับ
เอาอยู่ที่เขาใหญ่ฟาร์มโชคชัย
นี่ดูสิตรงนี้มีแมลงปอเกาะตรงปลายทุกอันเลย เป็นคอนโดแมลงปอนะคะ
คอนโดไป
ไหนคอนโดแมลงปอ
มันมีแมลงปอเกาะตรงปลาย ใบทุกอันเลยอะ
ไหน
นี่
นี่นี่นี่
นู่น
เออจริงด้วย
อีเมนบอน่ารัก
จะออกดอกแล้วตุ่มๆนั่นน่ะเดี๋ยวรอวันบานตุ๊บทีมเห็นไหม อันน่ะมันจะตุ่มมันจะออกดอกแล้วว่านั่นน่ะ
โห เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เลยอะ โอเคมาดูกันเลย
อันนี้คือทางเข้า museum
ตรงนี้เป็นจำหน่ายกระต่ายค่ะ แล้วก็จำหน่าย ticket จำหน่าย
อ๋อขายเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจำหน่ายส่วนด้านบนน่ะจะเป็นป้อนอาหาร
อ๋อป้อนอาหาร
อยากป้อนอาหารมันเลย
ป้อนอาหาร
ไปดูกระต่ายด้วยมีไซส์ไหน
อ๋อนี่เขาขาย
อายุเท่าไหร่คะอันนี้
เหมือนฝาแฝดกันเลยอะ
ประมาณ2 เดือน 2 เดือน
เฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ในนี้น่ารักมากเลยแม่ผมเมียนกับ
รู้ทำไมโตเร็วจัง ตัวใหญ่
เพราะมันมาจากบ้านเดียวกันนะ
ช็อกโกแลต
อันนี้พันธุ์อะไรครับผม
เป็นลูกผสมครับ
ลูกผสม เคยเห็นที่เป็นพวกใจแอนพวกอะไรใช่ไหม
ครับก็อีกสักประมาณเดือนหนึ่งครับจะมีพันธุ์ใหญ่ขึ้นมาเป็น New Zealand White อะไร
มีอะไรเป็นตัวอะไรอ่ะ
สด
อันนี้ข้อเดียวกันสีดำ
ใช่ครับ <laughs> ค่อนข้าง
สีดำหมดเลย
อยากป้อนอาหาร
น่ารัก
มีป้อนอาหาร ไปป้อนบ้าน ยาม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 
อันนี้คืออะไรครับ
เหมาเหมา
เหมาเหมา
เนี่ยครับ
มันคือตะกร้าอาหารสัตว์
ที่บ้านก็มีไม่ใช่เหรอครีม
นั่นไงคาร์บอย ดูดูดู ตอนแรกตกใจคิดว่า
อ๋อนี่คือพิพิธภัณฑ์ โชคชัยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับ น้องทีมพาเดิน น้องทีมพาเดิน
เรียกไป
ฟาร์มโชคชัย
ไหนสัตว์เผือก
งาช้างสเตโกดอน
นี่ค่ะถามพี่เขาตรงนี้อ่ะที่เราเจอตอนแรก
อ้าวแล้วก็เอากล้องมานี่นะ
ฮ่า ลืมเลยครับ
เครื่องบินเต็มเลยอ่ะ
ว้าวเครื่องบิน
เยอะด้วย
จุดจำหน่ายบัตรเดี๋ยวเข้าไปถามกันว่าขายบัตรยังไง
อาหาร
อืม
ตัวใหญ่นะ
นี่เขาเลี้ยงกระต่าย
อาหารช้างช้างอยู่ไหนคะ มีแค่กระต่าย
กระต่ายมันแก่แล้ว
กระต่าย
ไม่มีตรงอีกตรงนู้นอ่ะเป็นกระต่ายเด็ก
ไปดูก่อนไหมครับลูกแล้วค่อยดูว่าเป็นยังไงบ้าง
โปรดระวังนิ้วมือ
กระต่ายกัดนิ้ว อยาก
โอ้ตัวใหญ่น่า
สีเดียวกันหมดเลยอ่ะ
คอกเดียวกัน
ก็โดนกัดนิ้วแล้วฉันก็บอกว่าโปรดระวังนิ้วมือนะ
เขาคือฝรั่งนะดูตาเขาสิ ดูตาเขาสิ
เออใช่ ใช่
My name is blah blah blah.
เขาคือฝรั่ง
โอ้
ตาเขาอ่ะ ไม่เหมือนของบ้านเราสีดำอันนี้ตาเขาอ่ะเป็นฝรั่งเนี่ย
ไหนไม่มีตัวไหนเหมือนโมจิ
โอ้อันนี้หลากหลายสีดี
ส่วนใหญ่มันก็ ส่วนใหญ่มันก็ข้อเดียวกันทั้งนั้นน่ะ
แย่งกันกินใช่ไหมแย่งกัน
มีใครมาจริง มีใครมา
ไม่ มันสีน้ำตาลโมจิอะ
พี่คิม
เหมือนแต่ว่ามันดำมาก
ไม่ตัวสีน้ำตาลอะ
เฮ้ย